สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ P' WUT story นะครับ เป็นไงครับ ผ่านมารวยกันมั่งไหมครับ มีโชคมีลาภกันไหม ตามต่อครับ 30 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตามต่อนะครับ ชุดสองหางครับ มีใจก็ตามนะครับ 27 70 84 56 นะครับ 30 ธันวาคม 2564 ครับ นำไปปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาดูตลอดครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ <coughs> ชุดมีใจก็ตามครับ โค้งแรกชุด 2 ตัวครับ 27 70 84 กับ 56 นะครับ ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ อากาศก็หนาวมาแล้ว ทุกพื้นที่เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์มาบ้างนะครับ วันนี้ทำคลิปเช้าวันที่ 17 ครับ ธันวาคม 2564 ครับ อากาศก็จะเริ่มเย็นสักหน่อยครับ ตามต่อโค้งแรกมัดรวมชุด 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ โค้งแรกมัดรวมนะครับ 3 ตัว 4 หาง 205 47 67 27 8 56 ตัด 2 ตัว 27 56 84 05 นะครับ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ ขอให้ทุกท่านนำไปปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ให้เฮงรวยๆ ขอให้หลวงพ่อรวย ขอให้หลวงพ่อรวยปลดหนี้ช่วยปลดหนี้ปลดสิน ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง สาธุ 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 อนุโมทนา อนุโมทามิ โค้งแรกมัดรวมครับ 2054767 27856 2756 ครับ 84 กับ 05 ครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม P' WUT story ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ของเลขมัดรวมนะครับ 3 ตัว 4 หางครับ 20547672785 6 ตัด 2 ตัว 2756 แล้วก็ 84 นะครับ 805 งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้านะครับ และคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีแล้วก็